ข้อ ยี่สิบเอ็ด เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกคนมาจัด เอ่อ เป็นการแข่งขันแบดมินตันชายเดี่ยว เรามีนักกีฬาอยู่ สี่ กลุ่ม แต่ละกลุ่มก็จะมีนักกีฬาอยู่ หก คน ในการแข่งขันเงื่อนไขของเขาก็คือว่าใน หก คนในกลุ่มเดียวกันน่ะจะแข่งขันแบบพบกันหมดคู่ละ หนึ่ง ครั้ง ครั้งไม่มีการแข่งขันระหว่างกลุ่มถามว่าจะเกิดการแข่งขันทั้งหมดกี่ครั้ง ถ้าเรามองจากกลุ่มเนี้ยในการแข่งขันหนึ่งครั้งก็ต้องเลือกคนมาสองคนที่แตกต่างกัน นั้นจำนวนครั้งที่จะเกิดการแข่งขันก็คือ เอ่อ ในหกคนเลือกทีละสองคนนะ ซึ่งจะคำนวณได้เท่ากับหกแฟกหารด้วยสี่แฟกสองแฟก แล้วก็คำนวณแบบกระจายถอยหลังหกคูณห้าคูณสี่แฟก หารด้วยสี่แฟกคูณสองนะก็ออกมาได้เท่ากับ สิบห้า ครั้ง ซึ่งแปลว่าอันนี้ก็จะเกิด สิบห้า วิธี อันนี้ก็จะเกิด สิบห้า อันนี้ก็จะเกิด สิบห้า เอามาบวกกันก็จะได้คำตอบ ข้อ ยี่สิบสอง ก็จะเป็นโจทย์ของการจัดของลงช่องขายสินค้า มันเป็นตู้ขายของอัตโนมัติ มีอยู่ สาม ชั้น แต่ละชั้นก็จะมี แปด ช่อง มีวาดภาพประกอบแบบง่ายๆนะคะ ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม แต่ละชั้นก็จะวางของได้ แปด ที่ ก็จะเป็นการเรียงเชิงเส้นในแต่ละชั้น นี้สินค้าก็ต้องใช้ แปดคูณสาม คือ ยี่สิบสี่ ชิ้น แต่ว่ามันเป็นนมซะแปด อ่า เป็นโยเกิร์ต ห้า แล้วก็เป็นน้ำส้ม สี่ มะนาว สี่ มะพร้าว สาม เขาอยากจะให้เอามาเรียงโดยที่สินค้าประเภทเดียวกันจะต้องอยู่ในชั้นเดียวกัน เดี๋ยวเราต้องมาแบ่งกลุ่มก่อนว่าอะไรอยู่กับอะไรเนาะ ซึ่งนมเนี่ยมันครบแปดอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปรวมกับใคร แต่ว่าโยเกิร์ตกับมะพร้าวไหม สองอันนี้รวมกันได้แปด และสองอันนี้ก็รวมกันได้แปดเนาะ นั้นเราก็จะทำการจัดกลุ่มเอาโยเกิร์ตกับมะพร้าวเนี่ยมารวมกันไว้เป็นกลุ่มเดียวกัน น้ำส้มกับมะนาวก็รวมกันไว้ ทำให้เกิดสินค้าสามกลุ่ม ดังนั้นในสามกลุ่มสินค้าเราก็จะเอาไปเรียงอันไหนก็ได้เนาะ นะ อย่างนมก็จะสามารถวางได้สามแบบ โยเกิร์ตกับมะพร้าวก็จะใช้สองแบบได้ที่เหลือ ดังนั้นเราเรียงชั้นก่อน จะได้ทั้งหมดสามแฟก แล้วก็มาเรียงนมนะคะ นมมีอยู่แปดชิ้นก็จะเรียงแถวตรงได้แปดแฟก โยเกิร์ตกับมะพร้าวเนี่ย คือเขาจะต้องให้สินค้าประเภทเดียวกันมันวางติดกัน นั้นครูก็จับโยเกิร์ตห้าขวดกับน้ำมะพร้าวสามขวด มัดเป็นกลุ่มย่อยๆไว้ก่อน เรียงกลุ่มสองกลุ่มนี้ได้สองแฟกเนาะ ในโยเกิร์ตเรียงกันเองได้ห้าแฟก มะพร้าวเรียงกันเองได้สามแฟก ต่อไปน้ำส้มกับมะนาวก็ก็จัดการมัดติดกันไว้ เรียงกลุ่มสลับที่ระหว่างน้ำส้มกับมะนาวได้สองตำแหน่ง ในน้ำส้มเรียงกันเองได้สี่แฟก น้ำมะนาวก็เรียงกันเองได้สี่แฟก คำตอบจะตรงกับข้อไหนคะ เราก็จะมีสี่แฟกอยู่ยกกำลังสอง แล้วก็มีสามแฟกอยู่สองตัวยกกำลังสอง แล้วก็มีห้าแฟกกับแปดแฟกอย่างละตัว ถ้าเราดูองค์ประกอบที่เหลือเนี่ย มันจะไปคล้ายกับข้อสี่ ก็แค่ยุบสองแฟกกับสองแฟกให้เป็นสี่ ก็ตอบข้อยี่สิบสามนะคะ เป็น ก็เป็นเรื่องของการเรียงสับเปลี่ยนอีกเหมือนกัน คุณครูในข้อนี้ใจดีมาก ซื้อโดนัทหน้าการ์ตูน ซึ่งแตกต่างกันทั้งหมดมาแจกนักเรียนกลุ่มหนึ่ง ซื้อมาทั้งหมด สิบแปด ชิ้น มันก็จะมีโดนัทอยู่สามแบบ เดี๋ยวครูให้สัญลักษณ์ A เนี่ยแทนโดนัทรสช็อกโกแลต เขียนสั้นๆว่าช็อก ซึ่งมีอยู่ แปด ชิ้น B ก็คือโดนัทรสส้ม มีอยู่ สี่ ชิ้น ส่วน C หมายถึงโดนัทรสนมสด ก็จะมีอยู่ หก ชิ้น อ่ะ สามแบบนะคะ ให้อลิสเป็นคนแรกที่หยิบโดนัทหนึ่งชิ้น แล้วชาลีเป็นคนถัดไปก็จะสุ่มหยิบหนึ่งชิ้น ถามความน่าจะเป็นที่อลิสกับชาลีจะได้โดนัทรสต่างกัน เดี๋ยวเราคิด sample space ของการหยิบก่อนเนาะ อลิสเนี่ยเป็นคนหยิบคนแรกขณะนั้นมีโอกาสเลือกได้ทั้งหมด สิบแปด วิธีนะคะ เพราะว่ามันเป็นหน้าการ์ตูนที่แตกต่างกันทั้งหมด ถึงแม้จะเป็นช็อกโกแลต แปด ชิ้น แต่ว่าใน ในโดนัทช็อกโกแลตก็ยังแต่งหน้าเป็นแมว เป็นกระต่าย เป็นอะไรที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นของทุกชิ้นแตกต่าง ก็ทำให้ เอ่อ อลิสเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้ทั้งหมด สิบแปด วิธี เสร็จแล้วก็พออลิสเลือกไปโดนัททั้งหมดก็จะเหลือ สิบเจ็ด นะคะ เป็นส่วนที่ชาลีจะมาหยิบ ทำให้ sample space เท่ากับ สิบแปด คูณ สิบเจ็ด อีเวนท์ที่เราสนใจก็คืออลิสกับชาลีจะได้โดนัทรสต่างกัน อ่ะเราก็ไปจับคู่รสต่างกัน ซึ่งมี สาม รสเนี่ยได้เป็นชุด A กับ B เนาะ หรือ A กับ C หรือไม่ก็ B กับ C ยกตัวอย่างอันแรกค่ะ อันนึงเป็นรสช็อกโกแลต อีกอันนึงเป็นรสส้ม ช็อกโกแลตก็มีวิธีเลือกได้แปดแบบเนาะ ส่วนส้มก็มีเลือกวิธีเลือกได้สี่แบบ แต่ว่าเราจะเอามาให้อลิสกับชาลีที่แตกต่างกัน ก็แปลว่ามันสลับที่ได้สองวิธี คือเช่น อลิสได้ A ชาลีก็จะได้ B ไป หรืออลิสได้ B ชาลีก็จะเป็นคนเอา A ไป ดังนั้นจำนวนวิธีก็ต้องคูณสอง คูณสองนี่คือสลับกันให้เนาะ อันนี้ก็จะได้ แปด แปด หกสิบสี่ นะคะ กรณีของ เอ ซี A เลือกได้แปด C เลือกได้หก แล้วก็คูณสองเป็นการสลับที่ สิบสอง แปด เก้า สิบหก ต่อไป B กับ C B เลือกได้สี่แบบ C เลือกได้หกแบบ สลับกันเองอีกสองวิธีเนาะ ก็จะได้ สิบสอง สี่ สี่สิบแปด อีเวนต์คือเหตุการณ์ทั้งหมดมาบวกกัน ก็จะบวกได้เท่ากับ สองร้อยแปด ดังนั้นความน่าจะเป็นก็จะเท่ากับเอา อีเวนต์หารด้วย Sample Space ตัดได้ก็ตัด สองศูนย์แปด หารด้วยแม่สอง ดังนั้นคำตอบก็จะออกมาได้อย่างต่ำแค่นี้แหละ หนึ่งร้อยสี่ ส่วน เก้า คูณ สิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อ ยี่สิบสี่ นะคะ ให้อนุพันธ์อันดับหนึ่งของ f มา และความสัมพันธ์ของ h กับ f แล้วก็ถามอนุพันธ์ของ h ไล่ตามลำดับข้อนี้ง่ายๆนะคะ เราก็เริ่มจากอนุพันธ์อันดับหนึ่งหรือการดิฟหนึ่งครั้งของ f x เนี่ยมาเป็นอย่างนี้ นี้เราอยากจะได้ภาพของ f x นะ นึกภาพข้างในอ่ะเป็น f x ก่อน อย่าไปนึกว่า f x กำลังสอง ก็คือมีการอินทิเกรตหนึ่งชั้นเนาะ จะได้ x กำลังสองส่วนสองก็จะตัดสัมประสิทธิ์ทิ้งไป บวก x แล้วก็ความจริงมันก็ต้องบวกค่าคงที่ตัวหนึ่งใช่ไหม นี่คือ f x หน้าตาอย่างนี้ เพราะฉะนั้น f x กำลังสองก็หมายความว่าตรงไหนเป็น x ก็แทนด้วย x กำลังสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ x กำลังสี่บวกกับ x กำลังสองบวกกับ c และโจทย์ก็กำหนดให้ว่าเนี่ยคือ hx ได้แล้วก็ทำการ diff hx diff หนึ่งครั้ง สี่ x กำลังสามบวก สอง x บอกแล้วข้อนี้ง่าย คำตอบอยู่ที่สำหรับข้อ ยี่สิบห้า พิจารณา choice เมื่อกำหนดให้ f เป็นฟังก์ชันจาก r ไป r โดยที่ f x เท่ากับจำนวนเต็มน้อยที่สุดที่มากกว่าหรือเท่ากับ x เช่น f ศูนย์จุดสี่ f x จะเท่ากับจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดที่จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับแปลว่าไม่น้อยกว่า ศูนย์จุดสี่ เออน้อยที่สุดที่ไม่ต่ำกว่า ศูนย์จุดสี่ ก็คือ หนึ่ง ปัดจากไม่เต็มให้เป็นจำนวนเต็มกอไก่เนี่ยเราก็จะมาพิจารณาการที่เราจะหาลิมิตได้ มันแปลว่าลิมิตของ f x เมื่อ x เข้าใกล้ c ทางบวก ไปเท่ากับลิมิตของ f x เมื่อ x เข้าใกล้ c ทางซ้ายหรือ c ทางลบเนาะ ให้ c เป็นประมาณ ยี่สิบ ดังนั้นเข้าใกล้ c ทางลบ เช่นกำหนด x เป็น สิบเก้าจุดเก้า เราก็จะได้ว่า fx เนี่ยเท่ากับ ยี่สิบ ถูกเนาะ แต่ถ้าเกิดมันไปเข้าใกล้กับค่า ยี่สิบ ทางบวกคือเกิน ยี่สิบ ไปหน่อย เช่นให้ x เท่ากับ ยี่สิบจุดหนึ่ง เนี่ย นี้จะส่งผลให้ fx จะกลายเป็น ยี่สิบเอ็ด หาลิมิตไม่ได้เพราะว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวามันไม่ใช่ตัวเลขค่าเดียวกัน กอไก่ก็เลยผิดนะคะ ข้อขอไข่พูดว่าฟังก์ชัน f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงมากกว่า n แต่ไปถึง n บวกหนึ่ง เมื่อก็มาดูนิยามของคำว่าฟังก์ชันต่อเนื่องนะคะ ฟังก์ชันต่อเนื่องเมื่อไหร่ เมื่ออันที่หนึ่ง fa หาค่าได้ และอันที่สองก็คือค่าของลิมิต fx เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางบวกไปเท่ากับลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางลบ เช่นกำหนดให้เป็น สาม ไปถึง สี่ นี้เช่นกำหนดให้ a เท่ากับ f สามจุดห้า ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ นะ ทีนี้ตัวลิมิตเข้าใกล้ทางฝั่งลบเนี่ย เช่นให้ f เป็น สามจุดสี่ ก็ยังได้เท่ากับ สี่ นี้ถ้าเกิดเป็น สามจุดหก ก็ยังเท่ากับ สี่ งั้นก็แปลว่ามันเท่ากัน ก็คือขอไข่ถูกนะคะ ต่อไปคอควายค่ะ f dash x ดิฟมาหนึ่งครั้งเนี่ย มันคือความชันเนาะ นี่อาจจะพิจารณาจากกราฟน่าจะทำให้เข้าใจมากกว่านะ ถ้าเกิด x อยู่ระหว่าง หนึ่ง กับ สอง นะคะ อย่างเช่นถ้าเกิด x เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง x เป็น หนึ่งจุดสอง ตืดๆถึง x หนึ่งจุดเก้า เราก็จะได้ fx เนี่ยเท่ากับ สอง ตลอด ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ทีนี้พอ x ขยับไปเป็น สอง ถึง สาม นะ ค่า x ก็จะเป็น สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง ไปเรื่อยๆ ถึง สองจุดเก้า ประมาณนี้ เราก็จะได้ fx เท่ากับ สาม เราก็จะเห็นได้ความชันเนี่ย มันเป็นศูนย์ เพราะมันนอนขนานกับแกน x ดังนั้นความชันไม่เท่ากับ หนึ่ง นะคะ m ก็คือความ การดิฟมาหนึ่งครั้ง ในที่นี้มันไม่เท่ากับหนึ่งดังนั้นข้อคอควายก็เลยผิด คำตอบจะอยู่ที่ข้อยี่สิบหก ตรีโกณมาแล้วค่ะ กำหนดเซตาเป็นสมาชิกอยู่ในช่วงศูนย์ตั้งแต่ศูนย์ถึงสามพาย และถามว่าสมการนี้จะเกิดคำตอบก็คือค่าของมุมเซตาที่จะทำให้สอดคล้องกับสมการนี้ทั้งหมดอยู่กี่คำตอบ ในโจทย์มันเป็นห้าเซตาเนาะ แสดงว่าห้าเซตาเนี่ยมันก็จะต้องแกว่งอยู่ในช่วงตั้งแต่ศูนย์จนถึงสิบห้าพาย ศูนย์ถึงสิบห้าพายนะว่าห้าเซตามันก็คือมุมมุมหนึ่งนั่นแหละ สมมุติให้ห้าเซตาเป็นมุม x เราก็จะได้สมการตัวนี้ว่าสี่ค่า sin x เท่ากับสาม ดังนั้น sin x เท่ากับสามส่วนสี่นะ โดยที่ x เนี่ยก็คือมุมที่วนอยู่ในช่วงศูนย์ถึงสิบห้าพาย ค่า sin เป็นบวก ค่า sin เป็นบวก ค่า sin ก็คือพิจารณาจากตัว y ใช่ไหม แสดงว่ามันจะมีค่า sin เป็นบวกอยู่ที่สอง quadrant นี้ ก็คือ quadrant ที่หนึ่งกับ quadrant ที่สอง ดังนั้นในทุกๆสองพายเนี่ยก็จะมีอยู่สองคำตอบ สิบห้าพาย เอา เอาถึงสิบสี่พาย ศูนย์ถึงสิบสี่พาย มันวนไปเจ็ดรอบก็คือได้สิบสี่คำตอบละ ตั้งแต่สิบสี่พายจนถึงสิบห้าพายเนี่ย เดินทางไปครึ่งรอบ แต่ว่ามันจะผ่านค่าไซน์ทั้งสอง quadrant ทำให้ได้อีกสองคำตอบนะคะ งั้นข้อนี้ก็จะได้คำตอบเท่ากับสิบหกคำตอบ ข้อยี่สิบเจ็ด โจทย์กำหนดให้ลำดับให้มาสามจำนวนนี้มันเป็นลำดับเรขาคณิต ถามผลบวกค่า t ที่เป็นไปได้ทั้งหมดเท่ากับเท่าไหร่ ลำดับเรขาคณิตก็หมายความว่า เออ เวลาเราจับหารกันเนี่ย จะได้อัตราส่วนร่วมก็คือค่า r เท่ากันเนาะ ก็คือ เอ สอง หาร เอ หนึ่ง จะไปเท่ากับ เอ สาม หาร เอ สอง ดังนั้น t บวกหนึ่งหารสี่จะไปเท่ากับ สาม t ลบสอง หารด้วย t บวกหนึ่ง เอ่อ คูณไขว้กันได้ t บวกหนึ่งยกกำลังสองเท่ากับ สี่คูณ สาม t ลบสอง กระจายได้ t กำลังสองบวก สอง t บวกหนึ่ง ดังนั้น t กำลังสองลบ สิบ t บวกเก้าเท่ากับศูนย์ ก็จะทำให้เราแยกตัวประกอบได้ t ลบเก้ากับ t ลบหนึ่ง นั่นก็คือเราได้คำตอบเป็น t เท่ากับเก้าหรือหนึ่ง ก็คือผลบวกได้สิบ หรือความจริงเราพิจารณาจากตรงนี้เลยก็ได้ ผลบวกรากสมการเท่ากับสิบ นั้นข้อตอนนี้เรานับถอยหลังแล้วนะคะ เหลืออีกสามข้อ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ข้อ ยี่สิบแปด เป็นเรื่องของเวกเตอร์ที่โจทย์ให้หาค่าของ A กับ B ตรงนี้บวกกันแล้วตอบ แล้วก็จะต้องมีข้อความมาเพื่อแก้ใช่ไหมคะ ข้อความแรกครูมองตรงนี้ขนาดของมุมระหว่าง S และ U เท่ากับขนาดของมุมระหว่าง S และ V อ่าแล้วก็อีกสมการหนึ่งมาจากตรงนี้ ตรงสีเขียวนะคะ ขนาดมุมเท่ากัน พอพูดถึงมุมปุ๊บ แล้วก็ไปนึกถึงการ dot เรามีสูตรอยู่ว่าถ้าเอาเวกเตอร์ dot กัน จะมีผลเท่ากับเอาขนาดของเวกเตอร์ทั้งสองคูณกันคูณกับค่า cos ของมุมนั้นๆ ทำให้เรากลับรูปสมการได้ว่า cos theta เท่ากับ u v หารด้วยขนาดของ u คูณขนาดของ v ดังนั้นมุมระหว่าง s กับ u ไปเท่ากับมุมระหว่าง s กับ ดังนั้นเวกเตอร์ s u หารด้วยขนาดของ s คูณขนาดของ u ไปเท่ากับเวกเตอร์ s v หารด้วยขนาดของ s คูณกับขนาดของ v ซึ่งเราหารขนาดของ s ทิ้งไปได้ แล้วก็คูณไขว้มาเลย ซึ่ง u ดูจากตรงนี้เนี่ยขนาดของ u ก็จะเท่ากับ square root สองกำลังสองบวกหนึ่งกำลังสองบวกกับลบสองกำลังสองคำนวณออกมาได้เท่ากับ เก้า ก็คือถอดออกมาได้สามนะคะ ส่วนขนาดของ v ขนาดของ v เนี้ยก็จะเท่ากับ square root ของ ศูนย์ สาม สี่ อุ้ยเลขคุ้นๆออกมาคือห้านะคะ เอาขนาดของ v คูณขึ้นมา ก็จะกลายเป็น ห้า คูณกับผล dot s กับ u คือ สอง เอ บวก b ลบสี่ จะไปเท่ากับเอาขนาดของ u คูณขึ้นมาค่ะ คือ สาม คูณกับ s v ก็คือ a กลายเป็น ศูนย์ ลบ สาม b บวก แปด นะ จากนั้นกระจายแล้วก็จัดจะได้สมการเชิงเส้นนะคะ สิบ เอ บวก ห้า บี ลบ ยี่สิบ เท่ากับ ลบ เก้า บี บวก ยี่สิบสี่ นะคะ ย้าย b มาฝั่งซ้าย สิบ เอ บวก สิบสี่ บี ลบ ยี่สิบ ย้ายไปบวกเพิ่ม เท่ากับ สี่สิบสี่ เก็บไว้ก่อน รออีกสมการหนึ่ง ประเด็นตรงสีฟ้าค่ะ บอกว่าเวกเตอร์ s ตั้งฉากกับ w การตั้งฉากจะทำให้ผล dot เท่ากับศูนย์นะ ผล dot เท่ากับศูนย์ เราก็เอา s ไป dot w ซึ่งผล dot ก็คือ a บวก สี่ บี บวก หก แล้วไปเท่ากับศูนย์ ก็นำสมการนี้มาแก้กับสมการนี้นะคะ เดี๋ยวครูจัดรูปก่อน จัดได้เป็น a บวก สี่ บี เท่ากับลบหก ส่วนสมการนี้เอาสองหารตลอดให้ตัวเลขมันน้อยลงเนาะ ก็เป็น ห้า เอ บวก เจ็ด บี เท่ากับ ยี่สิบสอง ถ้าอย่างนั้นสมการบนครูจะคูณห้าเพื่อจะทำการกำจัด a คูณห้าจะได้ ห้า เอ บวกกับ ยี่สิบ บี เท่ากับลบสามสิบ ลบกันกำจัด a การบนตั้งนะคะ เหลือ สิบ เอ่อ สาม บี เท่ากับลบห้าสิบสอง b ก็จะเท่ากับลบสี่ แทนค่า b เป็นลบสี่ ในสมการที่ดูง่ายสุดคือสมการนี้ b ลบสี่ ตรงนี้เป็นลบสิบหก ย้ายไปฝั่งขวาจะได้ a เท่ากับสิบ ดังนั้นเอามาบวกกันตอบ a บวก b เท่า สำหรับข้อ ยี่สิบเก้า พูดถึงพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งกับแกน x ก็จะเป็นเรื่องของการอินทิเกรตพื้นที่ใต้กราฟเนาะ อ่า เราก็จะจัดการหาจุดตัดบนแกน x ก่อน ก็คือให้ fx เท่ากับศูนย์ ดังนั้นลบ x กำลังสองบวก k เท่ากับศูนย์ x กำลังสองติดลบ ฉันไม่พอใจคูณลบหนึ่งเข้าไป x กำลังสองลบ k เท่ากับศูนย์ ซึ่งจะแยกตัวประกอบได้เป็น x ลบ root k กับ x บวก root k อันนี้เนี่ยโจทย์ให้ k เป็นจำนวนจริงบวก เพราะฉะนั้นมันอยู่ใน root ได้นะ ดังนั้นเราก็จะมาวาดกราฟประกอบกัน แปลว่าจุดตัดที่กราฟไปตัดกับแกน x เนี่ยอยู่ตำแหน่งที่ x เป็นลบ root k กับ root k สมมุติว่านี้เป็นลบ root k แล้วก็อันนี้ก็คือ root k นะคะ ค่า b เป็นศูนย์ก็แปลว่าตรงจุดยอดเนี่ย มันก็จะมีจุดยอดอยู่บนแกน y แทนค่า x เป็นศูนย์ไป เราก็จะได้ตำแหน่งนี้ก็คือ ศูนย์ k เป็นจุดยอด กราฟก็จะมีหน้าตาแบบนี้ค่ะ ถ้าพื้นที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง fx กับแกน x ก็จะหมายถึงบริเวณนี้ หมายถึงบริเวณส่วนที่แรงเงานะคะ ก็จะหาได้จากการอินทิเกรตจำกัดช่วงตรง x เป็นลบ root k ไปถึง root k ของ fx dx นะคะ ซึ่งอันเนี้ยโจทย์บอกว่าค่าเนี้ยมันเท่ากับ สามสิบหก เราก็ไปอินทิเกรตกัน ลบ x กำลังสองเพิ่มกำลังเข้าไปเป็นลบ x กำลังสามส่วนดีกรีสามบวกกับ kx จำกัดในช่วงของลบ root k root k แล้วไปเท่ากับ สามสิบหก แทนค่าตัวบน แล้วก็แทนค่าตัวล่างมาลบกัน แทนค่า x เป็น root k ก็จะได้ลบ root k ยกกำลังสาม ส่วนสาม แล้วก็ บวกกับ k root k ลบด้วยการแทนค่า x ด้วยลบ root k ก็จะได้เป็นลบของลบ root k กำลังสามส่วนสาม แล้วก็ตรงนี้จะติดลบ k root k เท่ากับสามสิบหก พจน์นี้เนี่ย ข้างในเป็นลบ แล้วก็คูณกับลบก็จะได้บวก บวกมาคูณกับลบอีกทีก็จะติดลบ แล้วมาเจอกับพจน์นี้แสดงว่ามันเป็นลบสองส่วนสาม รูท k ยกกำลังสาม พจน์นี้เป็นบวกนะคะ ส่วนพจน์นี้ติดลบคูณลบเข้ามาได้บวก ก็กลายเป็นบวก สอง เค รูท k แล้วเท่ากับ สามสิบหก เอาครูก็เอา สอง หารตลอด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ได้ สิบแปด นะคะ คูณ สาม ตลอด ก็จะกลายเป็นลบ รูท k ยกกำลังสาม บวกกับ สาม เค รูท k เท่ากับ สิบแปด คูณ สาม ได้ ห้าสิบสี่ มาทำต่อตรงนี้ ไอ้ตัว k เนี่ยมันก็คือ รูท k กำลังสอง คูณกับ รูท k มันก็คือ รูท k กำลังสาม มันมันก็เหมือนมี รูท k กำลังสาม สองพจน์ พจน์หนึ่งมีสัมประสิทธิ์เป็นลบหนึ่ง พจน์หนึ่งมีสัมประสิทธิ์เป็นบวกสาม ดังนั้นก็จะรวมกันได้ สอง รูท k ยกกำลังสาม ไปเท่ากับ ห้าสิบสี่ ดังนั้น รูท k ยกกำลังสาม คือ ยี่สิบเจ็ด ข้างซ้ายคือ k ยกกำลังสามส่วนสอง ไปเท่ากับ สาม ยกกำลังสาม ดังนั้น k กำลังหนึ่งส่วนสอง เท่ากับ สาม สรุปว่า k จึงเท่ากับ เก้า พอเราได้ k เท่ากับ เก้า ก็เท่ากับเราเห็นค่า fx แล้ว fx ก็คือลบ x กำลังสองบวก เก้า โจทย์ถาม f ลบหนึ่งบวก f หนึ่ง f ลบหนึ่งก็คือแทน x ด้วยลบหนึ่ง ก็จะได้ลบหนึ่งบวกเก้า f หนึ่งก็คือแทน x ด้วยหนึ่ง ก็จะได้ลบหนึ่งบวกเก้าอีกแหละ จับมาบวกกัน ก็เป็นแปดบวก ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อนี้มาด้วยหน้าตากราฟเป็นแผนภูมิแท่งส่วนประกอบ ซึ่งแสดงร้อยละของเอ่อองค์ประกอบของมันเนาะ ในหนึ่งแท่งก็คือคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในนี้ที่เห็นมีสองแท่งก็คือเกี่ยวกับกางเกงยีนนะคะ ทรงขากระบอกทรงขาบาน แต่ว่าในเรื่องนี้เขาขายกางเกงยีนอยู่สามแบบ มีทรงรัดรูปซึ่งไม่ได้แสดง ตรึดจะต้องมีอันนี้อีกอันหนึ่งก็คือทรงรัดรูป ทีนี้แต่ละแบบจะมีสี่ขนาดนะคะ S M L X L เขาก็เก็บข้อมูลพบว่าข้อที่หนึ่ง ขายกางเกงยีนได้ทั้งหมด หกร้อย ตัว ขายกางเกงยีนทรงขากระบอกขนาด M ขากระบอกขนาด M ก็คือตรงนี้ ได้มากกว่าขากระบอกขนาด L ก็คือส่วนนี้สีฟ้ากับสีเขียวต่างกันอยู่ ห้าสิบห้า ตัว สีฟ้า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ กับสีเขียว ซึ่งมันต่างกันอยู่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่าง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไปเทียบเท่ากับ ห้าสิบห้า ตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะเท่ากับ ห้าส่วนสอง ตัว ขากระบอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อย คูณ ห้าส่วนสอง อ้าว หาได้แล้วค่ะว่าขายทรงขากระบอกไป สองร้อยห้าสิบ ตัวเน็ตๆ บรรทัดที่สามบอกว่าเขาขายกางเกงยีนทรงขาบานขนาด M ขาบานขนาด M คือตรงเนี้ยได้ หกสิบแปด ตัว เออ ตัวเลขก็ง่ายดีคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สอง ตัว เพราะฉะนั้นอันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองร้อย ตัว ขายกางเกงยีนไปทั้งหมด หกร้อย ใช่ไหมคะ ลบไป สองร้อย สองร้อยห้าสิบ แสดงว่าทรงรัดรูปขายไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นคำตอบ เราก็เดินทางกันมาจนจบข้อที่ สามสิบ แล้ว ครูก็หวังว่าวิดีโอแบบเฉลยอย่างง่ายของครูจะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนที่ศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเอง หรือนักเรียนที่ต้องการการเฉลยแบบเข้าใจง่ายนะคะ มหาวิทยาลัยเปิดโอกาสให้กับทุกคนที่พยายามฝึกฝนตั้งใจ แล้วก็หากมีสิ่งใดอยากจะชี้แนะ หรือว่าอยากจะถามเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ